ล้อแม็กออฟโรดนะครับ กับสภาพนะครับหลังจากลุยแล้วนะครับ ออฟโรดในเส้นทางลุยๆกับล้อแม็กสวยๆนี่บอกตรงนะครับพูดตรงๆเลยนะครับไปด้วยกันไม่ได้ครับ เพราะถ้าคิดจะลุยหนักนะครับแม็กพวกนี้นะครับสวยๆนี่บรรลัยหมดเลย นะครับ นี่ครับอันนี้รอยหินนะครับอันนี้จิกเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ จิกเข้าไปในเนื้อเลยนี่ครับคูดเข้าไปในหิน บางครั้งสถานการณ์บังคับนะครับไปแล้วเลี่ยงไม่ได้ มันก็ต้องบุกโดยเฉพาะพวกหินใต้น้ำทั้งหลายเนี่ยนะครับบางทีน้ำมันท่วมล้อประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ นะครับเรามองไม่เห็นหรอกครับว่าใต้น้ำมีหินหรือเปล่า นะครับบางครั้งเบียดลงไปเจอหิน นะ ก็เรียกว่าของบก.นี้ครบทั้ง4ล้อเลยนะครับ นี่สภาพล้อหลังนี่จิกเข้าไปในเนื้อเลยนะครับนี่ครับรูปนี้สักๆอาจจะ เศษนี่ทำให้ เสี้ยนตำมือได้เลยนะครับ เส้นนี้แม็กเดิมนะครับแม็กที่ติดรถมาเนี่ยครับอันนี้ก็ถูกบาดนะครับบาดเข้าไปจิกเรียกว่า เข้าไปในผิวเลย นะไม่เหลือนะครับแม็กเดิมยังพอลุ้นนะครับ อันนี้ก็ถูกปาดขอบเข้าไป นะครับน่าจะเป็นพวกเบียดเวลาเบียดเข้าร่องดินนะครับจะฟันตรงนี้เข้าไปเลย นะครับ แม็กชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับของบก.นะครับเป็นของ ATX ชุดนี้นี่ สมัยซื้อมาแรกๆนี่นะครับ 7,500 ต่อเส้นนะครับ เมื่อก่อนสมัยแรกๆก็เจอเข้าไปเลยครับทริปแรกตาดมาให้ จังหวัดเชียงใหม่เบียดเข้าหินโดนเข้าไปเลยครับขูดเข้าเนื้อ ตอนนี้พูดตรงๆนะครับ เพียบเลยครับรอย นะเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งเราใช้ยางพวกแม็กกว้าง ก็ต้องเอายางที่กว้างเข้ามารับนะครับ เพราะว่าถ้าแม็กกว้างเราเอายางที่ หน้าแคบมารับยิ่งโดนแม็กเข้าไปใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกแม็กก็เลือกที่อันนี้8นิ้วนะครับ ผมว่า7นิ้วครึ่ง กำลังสวย ถ้าจะเล่นกับ265 70 R16 นะครับแต่จะหาแม็กได้หรือเปล่าก็ค่อยว่ากันเพราะถ้าแม็กกว้างนะครับมากยางก็จะ ไม่มารับนะฮะแก้มแต่ถ้าแม็กแคบกว่านี้หน่อย ยางตรงนี้แก้มตรงนี้มันจะมารับ นะครับมันจะป่องออกมานะครับพูดง่ายๆแม็กจะยุบเข้าไปอีก นี่ครับ ถามว่าเสียดายไหมก็ต้องเสียดายครับแต่มันก็แลกกับประสบการณ์ที่ ลุยไปแล้วเนาะ <laughs> ถ้าแม็กสวยก็ไม่ได้ไปไหนนะครับแนะนำนะครับถ้าท่านอยากจะเล่นออฟโรด แล้วบุกหนักขึ้นนะครับสิ่งที่ต้องมีคือแม็กอีกชุดหนึ่งนะครับแม็กเดิมติดรถท่านอาจจะ ติดเหมือนเดิม อย่างของบก.นี่ครับแม็กเดิมติดรถยังเก็บไว้อยู่นะครับกับยางดันลอปของเดิมอยู่เนี่ยก็เริ่มเป็นรอยแล้วนะครับ ก็ยังสวยเหมือนเดิม นะครับ อีกหน่อยถ้ายางหมดสภาพก็ใกล้ละนะครับก็เดี๋ยวไปหา ยาง HT นะครับวิ่งดีกว่า ประหยัดน้ำมันหน่อยจริงๆตัวนี้ก็ HT แล้วมั้งนะครับมาเขียน AT ก็จริงนะครับ แต่ดอกรุ่นใหม่มันละเอียดเหลือเกิน นะครับละเอียดจน ไม่น่าจะเป็น AT ได้นะครับขอบเขิบไม่มีอะไรเลยดูนะครับไม่มี รวมเลนยังไม่ได้เลยนะครับ ไม่เหมือนกับยางพวกนี้มัทเทเลนนะมันจะมีขอบเฉาะตรงนี้เข้าไปนะครับอันนี้ดอกยังไม่โหดนะถ้าดอกโหดต้อง เฉาะสามารถเฉาะเข้าไปเห็นว่ามันปาดตรงนี้ปาดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูดอกโหดๆกันครับ นี่ครับดอกโหดๆต้องตัวนี้ครับ ของโยโกฮาม่าเจียวรันด้าตัวนี้ประจำการอยู่ใน สปอร์ตไรเดอร์ของบก.นะครับ31 x 10.5 R15 แม็กเหมือนกันบรรลัยหมด นะครับแนวอะไรครับอันนี้ผมซื้อมือสองมา4วง 1,500นะครับอันนี้ครับบั้งฟันแล้วแม็กเดิมด้วยแม็กเดิมมันทำให้ตัวนี้ออกมานะครับ บั้งตัวนี้ออกมาข้างนอกเวลาขูดอุปสรรคนะครับตัวนี้ฟันเข้าไป อันนี้เวลาเฉาะเข้าดินนะครับโป๊กนี่โดนตรงนี้เลยตั้งเหลี่ยมสันเข้ามานะครับแต่ข้อเสียก็คือเสียงครับ ยาง mud terrain ต้องทำใจยิ่งบุกหนักๆพวก extreme เหมือนยางตะขาบเดี๋ยวให้ดูนะ บั้งเฉาะบั้งอะไรต่างๆเหลี่ยมสัน สุดยอดนะครับ อันนี้ในรถคาริเบียนบกนะครับเห็นไหมครับดูบั้งมันเลยครับโอ้โห เนี่ยฮะ รถไถก็เรียกว่าเป็นน้องอ่ะเป็นน้องยางรถไถหน่อยนึงนะครับเนี่ยฟันเข้าไปนี่นะครับขุดนะครับ ทั้งขุดทั้งฟันนะครับ ร้ายกาจมากนะครับ ขุดแวบเดียวนะครับทางเป็นรูเลย นะสบายบุกไหนมั่นใจนะครับ แต่ทางก็ต้องเป็นทางที่เข้าป่าจริงๆนะฮะไม่ใช่เล่นทางชาวบ้านไม่งั้นไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แม็กตัวนี้ก็เป็นแม็กกระทะ นะครับกระทะเหล็กโอ้นี่ไม่ได้ขับนานจน พึ่งมาทำรังเลยนะตัวต่อมาทำรังเลยนะครับ
สนับสนุนโดยกันแข้งเกียร์หลักที่ยาวโอบลูกเกียร์สโลว์ผลิตจากเหล็กหนา 2.8 มิลลิเมตรตัดด้วยระบบเลเซอร์ขึ้นรูปพับขอบพ่นสีดำระบบ Powder Coat อย่างดีสนใจ Line ID @BMU5647Z